สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ สาวสกลจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาของปู่ 40 เนาะค่ะ เปิดตัวครั้งแรกเนาะค่ะ มาเบิ่งมาฟังไปนำกันเนาะค่ะ ว่าปู่จะมีแนวทางเลขลาวพัฒนาให้เป็นตัวใดเนาะค่ะ ในงวดวันศุกร์ที่ 23 กันยายนเนาะค่ะ มาเบิ่งมาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
งวดนี้งวดแรกครับผมเด้อ
เล่าได้เลยเด้อ
พ่อศักดิ์เงียบ พ่อศักดิ์อย่าบอกเงียบๆเนี่ย เออ
ลาวพัฒนางวดแรกเนาะค่ะปู่
อันนี้งวด 23
23 ครับผม พรุ่งนี้ครับ
ครับ
เออ เป็นเดปูครับผม บอกสูตรเนี่ยครับผม เป็นเดสูตรวิธีทำยังไง เข้าดีป่ะปู
เข้าดี วิธีทำสูตรหลักสิบล่าง
ครับผม
แต่ว่ามันเป็นหลักหน่วยในตัว สามตัวนี่มา สองแถวนี่มาหน่วย
ครับผมปู
มาหน่วยบน สองแถวนี่มา 10 ล่าง
ครับ
ตัวนี้หน่วยบน นี่
อ๋อ ครับผมปู
ตัวนี้นี่ หลักพันคูณสี่
ครับ
หลักพันคูณสี่มันสิได้แปด มันสิได้สี่มาหนึ่งนี่ เก้านี่คูณสอง
ครับผมปู
หลักหน่วย หลักหน่วยนี่ มันสิได้แปด แปดบวกสี่เป็นสอง สองแล้วก็สามไปเลยตัวนี้เป็นหลักหน่วย
ครับ
หลักหน่วย หลักหน่วย
ปูลองเฮ็ดเบิ่งเข้าดีบ่ครับผมปู ลองเฮ็ดเบิ่งเข้าดีบ่
เข้าดี
จักคู่ปูบ่นี่ ล่างหรือบนครับผม ส่วนมาก
ส่วนล่างนี่สองคู่
ล่างสองคู่ๆ
สองคู่ตรง
ตรงๆเลย
แม่น
ครับผมเนาะ เอาละครับผม ปู 40 ปล่อยเลขลาวครับ
ให้รูดหลักหน่วยเลย สองตัวรูดหลักหน่วย
ครับผมปู
มันจะได้สองกับสาม สี่ เขาเอาสามตัวนี่ สอง สองตัวนี่มันหน่วยบน สองตัวนี่มัน 10 ล่าง
ครับผมปู
นี่ที่อยู่ในตัวมัน มันก็ออก 42 เขามาจับใส่ตัวนี้ เขาเอาสามกับสี่ ตัวนี้
แล้วสูตรนี่ปูเดินจักงวดละปูสูตรนี่ จักงวดละ
เดินมาหลายงวดละ
ครับผมปู
แม่น
ล่างมีแค่สองคู่ที่ปู
ล่างมีสองคู่
โอ้ ครับผม ตรงๆครับผมเนาะ แต่ว่าเลขลาวครับผม กลับด้วยด้วยครับผมเด้อ <laughs> ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับผมเนาะ ปูอยากแบ่งปันเอฟซีทางช่องครับผมเนาะ
อันนี้ให้ไปลุ้นลองเบิ่ง
ครับผมปู
เป็นงวดแรกเนาะค่ะ
ระหว่างรอรัฐบาลไทยครับผมเนาะ เพราะว่ารัฐบาลไทยครับผม ออกเดือนหนึ่งสองเทื่อครับผม เลขลาวออกอาทิตย์หนึ่งสามเทื่อครับผมเด้อ
หน่วยบน
เอาที่ปูเขียนเองนะอันยังไงนะครับแฟนคลับมิตรผู้เฒ่าครับผมปู
ว่ามีแต่บ่เท่าบ่
ครับผมปู
เอาตัวใหญ่บ่
มิตรผู้เฒ่าครับ ตัวใหญ่ๆเลย
เอาตัวใหญ่ๆสิเนาะ
ครับผมปู
อันนี้หน่วยบน มันออกเนี่ยก็729 8 3 8นั่นบ่เขาเอาหลักพันนี่คูณ4 คูณ4มันจะเป็น8ได้8นั่นบ่8 คูณ2ได้6
8ครับผมปูครับผม อืม ครับ
6กับ8เป็นหยัง
6 คูณ 8หรอค่ะ
6 8 48ปู
เนาะ
ครับผม เอาครับผมเอาตามปูนี่เลยครับผมเนาะ
แมน
เห็นเลยครับผมปู
อันนี้94 94ได้เท่าไหร่
9 4 36ครับผม
36ได้6เนาะ
ครับผมปู
8 2 16 6บวก6เป็นหยัง
12 ครับ
12 ค่ะ
เป็น2 <laughs> อันนี้หน่วยบนได้นี่ หน่วย
โอ้ลายมือ
หน่วยบน
หน่วยบนครับผม
อันนี้9 4 36ได้
ครับ
6อันนี้8 2 16ได้6 6บวก6เป็น3เป็น2มันมา
ครับผม6บวก6เป็น12ครับ
แมน อันนี้2กับ3
2กับ3หน่วยบนที่ปู
หน่วยบน
หน่วยบนครับผม
2กับ3ตัวที่4เนี่ยเขามาเป็นเขาเอา4ตัวแต่ว่า2ตัวนี้จะเป็น10ล่าง
ครับผม
เนี่ยเขาเอาจากตัวนี้ล่ะ เริ่มจากตัวนี้
ครับผมปู
อันนี้เป็นหน่วยบน
หน่วยบน
แมน
หน่วยบนครับผมเนาะ
ลาวพัฒนา
ลาวพัฒนาครับ
ส่วนหน่วยล่างเนี่ยมันจะเป็น หลักร้อยคูณ 2มันเป็น8เนาะ8
ครับผม
2 16อันนี้หลักหน่วยคูณ1
16 ครับ
8 1เป็น 8 8บวก6เป็น
8 14ปู
14บวก9โอ้ยบวก5 คงที่
บวก 5บวก 5เป็น9ครับ
เป็น9นี่ อันนี้หน่วยบน
อันนี้หน่วยบนนี่ปูนี่
อันนี้หน่วยบน
อันนี้หน่วยล่างมาเนี่ย
อันนี้หน่วยล่างเนาะ
ครับผมปู
อันนี้ หน่วยล่าง
หน่วยล่างครับผม
หน่วยล่างจะมีตัวเดียวคือ
9
9หน่วยล่าง ส่วนล่างเขาจับ
ครับผมปู
คู่ เขาก็เอาจากตัวนี้ล่ะเอาตัวที่2เขานับไป3ตัวนะ
ครับ
ตัวนี้สูตรนี้มันได้2แล้วมันมา
ครับผมปู
เข้า3 4 เอาตัวที่2กับตัวที่3 มาเป็นหลักสิบ
ครับ ครับผม หลักสิบ
มันจะได้ หลักสิบข้างล่างเนี่ยมันจะเป็น3 39 เห็นบ่
39
แล้วก็ 49
39 49 ติปู
อันนี้ล่าง อันนี้
มีแค่สองคู่เดียวปู
เน้นล่างมีสองคู่
ล่างอย่างเดียว
แมน
บนนะครับเด้อกลับนึงครับผมเนาะ
อันนี้ลาวพัฒนาได้นี่ได้
ครับผมปู ลาวพัฒนา อ๋อลายมือครับผม
<laughs>
<laughs>
ค่ะแม่นวิ่งก็วิ่งเก้าแม่นบ่ค่ะล่างนี่ค่ะ
เก้าหลักหน่วย
เก้าหลักหน่วยครับผมเนาะ
อันนี้2กับ3เป็นหลักหน่วย
ค่ะ
3กับ4เป็นหลักสิบของล่าง
อ๋อ
นี่ อันนี้คือตัวอย่างของมันมันบ่
ครับผมปู
นี่ตัวอย่างของเขาเนี่ย ตัวนี้เป็น3กับ4เขาเอา3กับ4เนี่ยมาจับคู่กับ2หลักหน่วย
ครับ
นี่ มันจะได้3 2 4 2มันออกยังออก4 2
สอง ออก42ปู422ครับผมเนาะ
เขาที่4 2มันมา
4222
นี่เขา4 2เนี่ย
เขาล่างครับผมเนาะ
มาในงวดต่อมาเนี่ยตัวนี้ได้1มันมาหลักหน่วยล่าง
ครับผม
ตัวนี้เฮาเฮ็ดตามสูตรนี่มันจะได้0กับ1นี่เป็นหน่วยบนนะ
ครับผม
มานี่1กับ2เป็น10ล่าง
ครับผมปู
เฮาก็มา1 1 2 1มันออก2 1 เห็นไหม
ครับ อ๋อ
นี่เขาดีเด้
ล่างครับผมเนาะ
อันนี้
ล่างเดินดีมากครับผม
เป็นแนวทางนะนี่
ครับผมปู
มันก็ได้1 2 2 1 1 2 1 ออก2
ครับผม
1ตรงๆเห็นป่ะ
ครับ
งวดต่อมามันได้7มันมานี่
ครับผมปู
มันออก170มันมา
ครับ
2 1เป็น2 0 0 0 1เป็น0คือเราได้2 2บวก5เป็น7เห็นป่ะ
ครับ
นี่มันจะเป็นลักษณะนี้มันจะเป็น7 7หลักหน่วยล่างมันมา
ครับ
มันตัวนี้ มันได้9มันมา
ครับผมปู
เนี่ยเขาตั้งตัวนี้ ตัวนี้มันได้9 8 9 0 สองตัวนี้เป็นล่างเนี่ย
ครับ ครับผมปู
เขาเลยกัน ส่วน9กับ0เป็นหลักสิบเขาก็เลยมาจับ
ครับ
97 97 07ออก 07นี่
97 07เข่า07 ครับผมเนาะ ออก07ครับผม
นี่เห็นไหม มันงวดต่อมาเนี่ยเขาเอา7นี่หลักร้อย7คูณ2ได้ 4 9 1เป็น9
ครับ ได้สี่
9 กับ4เป็น
เก้า 16ปูเฮ้ย9กับ4เป็น13
13 13บวก5คงที่
เป็น8ครับผม
เป็น8ใช่ไหม
ครับผมปู
มันนี่ตัวนี้นี่มันได้ตัวนี้ก็0 0คูณ4ได้ 0 9คูณ2ได้8นั่นบ่
ครับครับ ครับผมปู
เขาก็เอา8กับ9นี่เป็นหลักหน่วยบน เขานับเพิ่มอีก9กับ0นี่เป็นหลัก
ครับ
10ล่าง เฮาก็เลยมาเอา 98 08 เห็นบ่
08
นี่ มันออกหยัง
98 38ครับผมปู่อ๋อออก 98ครับผมเนาะก็ถือว่าเดินดีครับผมเด้อ
ออก 98 นะเห็นบ่ เดินดีงวดนี้บัดนี้ ตัวนี้
ครับผม
94 36
ครับผมปู่
8 2 16
ครับ
6บวก6เป็น
12
2กับ3เป็นหน่วยบน
ครับ 2 กับ
คือตัวนี้
3 เป็นหน่วยบน
ค่ะ
4 3กับ4เป็น10 ล่าง
ครับเป็น10ล่าง
ตัวนี้คือกันนี่8
อืม
2 16กันมา
ครับ
เป็น6 8 1เป็น8 8บวก6เป็น
14ครับ
4 4บวก 5 นี่ได้ 9 9หลักหน่วย
14 บวก 5 9 9หลักหน่วย
ล่างคือตัวนี้ คือตัวนี้
ก็มีแค่39 49 ครับผมเนาะ
แม่นบานนี้ บานเฮาก็เลยเอา3กับ4มาเป็นหลัก10ล่าง ได้ 3 9 4 9คือตัวนี้
อ๋อ ครับผมปู ครับผมมานี่แคปหน้าจอครับผมเด้อ
นั่น
ล่ามอื่นครับผมเนาะลาวพรุ่งนี้ครับผม
ลงวันเทวันนะ
วันที่23ครับผมเนาะ
สองคู่เน้นๆกันเฮาสิลวดลัก บนกับนี่ซ้ำนั่น
23 ทับ9ทับ
6
5ครับผม นี่ครับ
อันนี้คือไฟหลังของมันกันเฮาสิเอาลัง
ครับผมปู
ในสองสูตรนี้
ครับ
สองสูตรนี้กับสูตรนี้ มันสิออกนำกันแต่ว่ามันเป็นล่างเด้
ครับผม
มาสิบมันหน่วยกระซัง
หน่วยบน2กับ
เนาะ
3หน่วยล่าง9เม็ดเดียวจับคู่ครับผมเนาะล่างครับ39 49ครับผมเด้อ ส่วนมากเข้าตรงๆครับผมเนาะนี่ครับผมแคปหน้าจอครับผมปู40งวดนี้งวดแรกครับผมเนาะสำหรับคนที่ชื่นชอบลาวพัฒนาครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ตามนี้เนาะค่ะสาวสกลก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเนาะค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ